โอเค ตอนนี้เรามาดูการวิ่งกันเนาะ ของ CBR สองร้อยห้าสิบ ลองดูนะครับ ตั้งแต่ สตาร์ท เครื่องเลย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นิดนึง อ่าน้องหมาหลบไปครับ น้องหมาหลบไป ตัวนี้นะฮะ อ่ะ ผมจะ ใช้ จี สิบเอ็ด เนี่ย ค่อยๆถ่ายไป ไฟครับ ก็จะมีไฟ สูง ไฟต่ำ ชัดเจนครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าไฟ CBR ไม่ค่อยสว่าง นะฮะ ไม่ค่อยสว่างนัก แล้วก็ แต่ก็เห็นอะ ก็ไปขนาดนั้น แต่ไม่ค่อยสว่างนะครับ ส่วนตัวถัง อะไร fairing พวกนี้ทำได้ดีมากครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยว โอเค work ที่สำคัญมีตัว dim ไฟครับ ลองดูนะ ตัว dim ไฟอยู่ตรงปุ่มข้างๆตรงนี้ครับ เนาะ โอเค ลองดูกัน นะครับ จะค่อยๆขี่ไปนะ อย่าง อดทนอะ สำหรับตัว CBR สองร้อยห้าสิบ ตัวเนี้ยมันจะมี เอ่อ ข้อดีครับ คืออย่างที่ผมบอกเนี่ย รอบมันจะมาเร็วมาก และจุดขายของรอบมันไม่ได้อยู่ที่เกียร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมดูว่ามันขายที่เกียร์ไหน นะฮะ แล้วก็ เสียงก็อันนี้คือขนาดว่าไป ทำท่อมาแล้วนิดหนึ่ง เสียงมันก็ยัง ได้ประมาณนี้ ซึ่งดีขึ้นกว่าเก่า แล้วก็รอบมาเร็วกว่าเก่า ผมจะลองขี่สุดซอยดูแล้วกัน นะฮะ แถวนี้หมาดุครับ ผมขี่ที่ไรนะ มันไล่ตลอดเลย ดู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  วันนี้มันไม่ไล่เว้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะลองขี่ไปจนถึง ตรง ข้างหน้า ตรงถนนนะฮะ แล้วจะลองรีวิวให้ดูกัน เพราะว่า พูดตรงๆว่าผมผมเคยทำได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเร่งจาก เอ่อเกียร์ห้าไปเกียร์หกนะ เกียร์ห้าไปเกียร์หกครับทำรอบตั้งแต่เกียร์ห้าไปเกียร์หกได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบประมาณนั้น ซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะก็มีหลายคนเขาลองมาแล้วว่าหนึ่งร้อยแปดสิบทำได้ผมก็ยังไม่ได้ลองครับอ่ะตรงนี้คือราคาน้ำมันครับ ถ้าอยากคือปั๊มนี้ไม่มีโซฮอลเก้าสิบเอ็ดขายเพราะว่าโซฮอลเก้าสิบเอ็ดราคากับ ไม่ต่างกับโซฮอลเก้าสิบห้าเขาก็เลยขายโซฮอลเก้าสิบห้าอย่างเดียวส่วน ถ้าเป็น เบนซินเก้าสิบเอ็ดก็ตามนั้นแหละครับถ้าเกิดคุณไม่ไม่กังวลเรื่องเงินเรื่องทอง แล้วนะคุณก็เติมไปเถอะแต่ผมเติมโซฮอลเก้าสิบเอ็ดได้ผลครับ โอเคเราจะมาดูรอบกันครับ ดูรอบกัน ลองดูผมจะบิดแค่ให้มันตัดที่ เก้าพัน รอบนะฮะ อ่าเรามาลองดูอีกครั้งนะตะกี้ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่าโอเคผมจะพยายามแล้วกันผมไม่มีกล้องติดหมวกแต่จะลองดูเนาะ
This doesn't make much sense. Things fell out, but I'm still locked. I'm still lost, walking circles. The floor swallowed me up. There's a vulture on my shoulder,
อ่าลองดูใหม่นะครับที่
and he's telling me to
เกียร์หนึ่ง
give in. Always hissing right in my ear, like it's coming from my own head. It's got me mixed up, trying not to give up. Tell me there's a way to get out of here. Oh, fixed at zero. I've learned to talk with my fingers. The only voice that awakes my ear. Make my bones do something.
Ever wanna jump out of your skin and to hate and tell me that one there's nowhere to go. There's a vulture on my shoulder, and he's telling me to give in. Always hissing right in my ear, like it's coming from my own head.
การ cornering
It's got me mixed up, trying not to give up. Tell me there's a way to get out of here. Oh, fixed at zero.
ต่อไปครับผมจะลองเหยียบเบรกจมดูนะ ดูนะครับเหยียบเบรกจม
There's a vulture on my shoulder, and he's telling me to give in. Always hissing
สังเกตว่ามีปัด
right in my ear, like it's coming from my own head. It's got me mixed up, trying not to give up. Tell me there's a way to get out of here. Whoa, fixed at zero. Fixed at zero. I'm fixed at zero.